สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคือเก่าเราชม พบพ้อกันในสูตรหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วเราชม คลิปนี้จะเป็นสูตรฮานอยมัดรวมของงวดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ จะมีสูตรของเซียนวาปีปทุมสูตรของอาจารย์ต้อยแล้วก็สูตรของแม่ริมโขงนะคะท่านผู้ชมจะมาให้เบิ่งสูตรของเซียนวาปีปทุมก่อนนะคะเมื่อวานนี้สูตรของพ่อเฮาปังอีกแล้วท่านผู้ชม เขารั่วๆสองน้อยเลยนะคะเมื่อวานนี้ เลขของพ่อเฮาที่เขาตรงๆมาจังๆนะคะ คือฮานอยพิเศษท่านผู้ชม เขาตัวเน้นที่พ่อเฮาเน้นให้เลยนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ ฮานอยพิเศษเลขที่ออกคือศูนย์ห้านะคะ พอเฮาเน้นศูนย์ห้าห้าศูนย์ตัวนี้มาเต็มๆนะคะแล้วก็ อีกน้อยหนึ่งคือน้อย วี ไอ พี ท่านผู้ชมเขา รอบเดึกอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดตัวนี้นะคะ ปังเทิงสองน้อยเลยนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ผู้ใดได้โชคได้มันกับพ่อเฮาก็ยินดีนำหลายๆนะคะท่านผู้ชมในคลิปนี้จะ มาให้เบิ่งนะคะ สูตรของ แม่ริมโขงเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม เลขจับคู่เมื่อวานนี้หลุดไปนะคะมื้อนี้ลุ้นต่อเลยนะคะ ว่าจะมาตรงๆจังๆบ่นะคะมื้อนี้สูตรแม่ริมโขงได้จัดออกมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นสูตร เก่าที่เคยจัดออกมาให้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีนะคุณผู้ชม มื้อนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดออกมาให้มีสามกับห้านะคะ จัดคู่ให้ชุดเต็มสิบชุดสิบหาง มีสามห้า สามหก สามเก้า สามสี่ สามสอง ศูนย์สาม ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้านะคะ เน้นให้แค่สี่ชุดสี่หาง คือสามห้า สามเก้า ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดท่านผู้ชมพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อสำหรับ ชุดเต็มนะคะ แล้วก็เลขสามตัวจัดให้สามชุดสามหางคือหนึ่งห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สี่เก้าสามเน้นให้สองชุดสองหางคือหนึ่งห้าหนึ่งกับสี่เก้าสามเน้นๆนะคุณผู้ชมกันให้สองชุดสองหางนะคะ ผู้ใดมากเลขศูนย์คือศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ สูตรแม่ริมโขงชุดเต็มมักกับ มักชอบ ตัวใดหางใดกัจัดนะคุณผู้ชมบ่มักบ่ชอบกะผ่านนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ จะไม่เบิ่งสูตรของอาจารย์ต้อยเมื่อวานนี้สูตรของอาจารย์ต้อยกะมาสายวิ่งสายแลนคือกันนะคุณผู้ชม งวดนี้ เลขของอาจารย์ต้อยจัดออกมาให้พิจารณาแล้วนะคะ พอเขาจัดออกมาให้ชุดเต็มหน่อยๆเน้นๆเลยนะคะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นงวดวันอาทิตย์ฮานอยมัดรวมแล้วก็เน้นพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ แค่หกชุดหกหางน้องชมกลับให้นำแล้วนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นมีเจ็ดกับแปดนะคะ จับคู่มีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ ศูนย์แปดแปดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับชมนี่คือชุดเต็มของอาจารย์ต้อยฮานอยงวดวันอาทิตย์นี้ผู้ใดมักสูตรอาจารย์ต้อยก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับชมแล้วก็ในคลิปนี้ ผู้ใดที่ได้โชคได้มานกับพอเฮาไปแล้วนะคะสำหรับเซียนวาปีปทุมงวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะผู้ชม จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบอให้ซีเฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
อ่ามื้อนี้ก็ได้เวลานัดหมายอีกแล้วนะพ่อเนาะ ลงสูตรหวยได้วันให้แฟนช่องได้พิจารณาเนาะค่ะเมื่อวานนี้เลขพ่อเฮาเขาเดินอีกแล้วนะพ่อ
เออ
เขามาน้อยวี
เออ
ไอ พี สองมือซ้อนแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขพ่อเฮานะคะ กะนี่วันอาทิตย์นะคะให้แตกรัวๆหลายๆรอบนะพ่ออยากให้แฟนช่องได้โชคได้มานะคะ
แม่น
เลขของพ่อเฮาเซียนวาปีปทุม ฮานอยส่วนมากฮานอยกะแทบจะบ่พลาดนะพ่อเนาะเลขฮานอยก็ได้
แม่นลูก
บ่บ่เข้าน้อยก็เข้าหลายเนาะค่ะอ่างวดนี้เป็นของงวดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าค่ะพ่อเขาเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะคะแนวทางผู้ใดมักชอบจังจัดเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคะอ่างวดนี้วิ่งตัวใดเนี่ยค่ะพ่อวันอาทิตย์เฮา
แม่นลูก งวดนี้วิ่งวิ่งสี่กับแปดไหมล่ะ
มื้อนี้วิ่งสี่กับแปดค่ะ
เออแต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้พอว่าตัดออกเอาไปสิบสองสุดเด้อลูกเด้อ
เอาจัดมาโหลดพ่อชุดเต็มนะพ่อเนาะ
เออย่านมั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 นหักทั้งสองโตแม่ลูกครับที่ตัดออกกันแม่
ชุด ค่ะ อันถ้าผู้ใดมักชอบชุดเดียวเจียงเลือกเอานะพ่อเนาะบ่
เออจังจังเรียกเอาตัวนี้มันก็มีอยู่ดอก
ค่ะ แมน
เอาบัดนี้จับคู่เด้อลูกเด้อมีแปดศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ จับคู่มีแปดศูนย์ แปดหนึ่งค่ะพ่อ
แปดสองแปดสาม
แล้วก็มีแปดสอง แล้วก็มีแปดสามค่ะพ่อ
เออแปดหกแปดเจ็ด
แล้วก็มีแปดหกแล้วก็มีแปดเจ็ดค่ะพ่อ
เออแล้วก็มี สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
แล้วก็มีสี่ศูนย์ แล้วก็มีสี่หนึ่งค่ะพ่อ
มีสี่สอง
สี่สองค่ะพ่อ
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
แล้วก็สี่หก
แล้วก็สี่หกค่ะพ่อ
เออนั่นแหละลูก
ชุดเต็มนะพ่อจัดให้เพื่อนโหลดนะพ่อเอา เดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันนะครับผู้ชมนี่นี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมคือว่าชุดเต็มนี่
เออ
จะคือว่าในชุดนี้แทบจะบ่พลาดเลยนะพ่อเนาะ ถ้าเข้ากับเข้าหลายรอบเนาะค่ะพอเฮากะ
แม่นลูก
อยากลงแนวทางให้พิจารณาเนาะครับผู้ชม หลายแน่แต่ว่าเขาดีเข้าก็เลือกเอาเนาะค่ะมักชอบจังจัดนะพ่อ เอามื้อนี้มีแปดศูน
เออ
แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปดแล้วก็สี่หกเนาะพ่อเนาะ อ่า
เออ
พ่อพ่อมันนี่มีหลักร้อยบ่มันนี่
หลักร้อยมื้อนี้มีไอ้สี่กับหกแล้วลูก
อ๋อเมื่อวานหลักร้อยพอเฮากับเขาอยู่นะคะเลขสามมื้อนี้ หลักร้อยนะคะเน้นไปที่ร้อยแล้วก็ สี่กับเอียงนะพ่อ
สี่กับหกไหมล่ะ
สี่กับหกถ้าผู้ใดมากจังจัดนะพ่อเนาะเลขหลักร้อยนะคะ
เออ
อ่าที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะพ่อในงวดนี้ก็ได้
เน้นงวดนี้มีแปดศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ งวดนี้เน้นไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่งค่ะพ่อ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
เออบัดนี้ก็สี่สี่ศูนย์
เน้นสี่ศูนย์ค่ะพ่อ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะพ่อ
เออหกหกชุดนะลูก
หกชุดหกหางเน้นๆเนาะค่ะผู้ชมมักชอบกระจัดเนาะค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ มั่นใจคือเก่าเด้อพ่อมื้อนี้ก็ได้
เออมันใจคือเก่าลูกน้อยเฮา
นี่คือ นี่คือชุดเต็มของพ่อเฮาแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยว่าเออเมื่อวานนี้ของพ่อเฮาเขาสองรอบอยู่นะพ่อเนาะ
เออเขาสองน้อยได้ลูก
ค่ะ โอ้ปังอยู่เมื่อวานนี้ก็ได้มื้อนี้ให้ปังคือเก่าเนาะพ่อเนาะให้แตกรั่วหลายๆรอบเนาะค่ะสำหรับงวดนี้
แมนแมนลูกมือเดียวสามน้อยลูกมือนี่
ค่ะพ่อเฮาก็อยากให้ได้โชคได้มันกันสุขคนเนาะพ่อเนาะอ้าวมื้อนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยได้โชคได้มันกับพ่อค่ะขอบพระคุณในทางดีๆค่ะพ่อพ้อกันใหม่คลิปเล่าพัฒนาค่ะสวัสดีค่ะ
แมนแมนล่ะ เอออาวัดดีล่ะ